นะครับมาถึงช่วงที่สามของรายการคือช่วงของข่าวเด่นบจนะครับตลาดไฟเขียวย้าย ไอเทล แล้วก็ ทีแพ็ค นะครับเข้าซื้อขายในเซ็ต ดีเดย์ แปด พฤศจิกายนนี้รายงานข่าวจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแจ้งว่าตลาดหลักทรัพย์ได้พิจารณานะครับย้ายสองหลักทรัพย์จากตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ไปสู่เซ็ตหรือว่าตลาดหลักทรัพย์นะโดยให้เริ่มซื้อขายในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้เรียกว่านั่นก็คือหลักทรัพย์แรกนั่นคือตัวของบริษัท อินเตอร์ลิงก์เทเลคอมจำกัดประเทศไทยหรือว่า ไอเทล นะเรียกว่าลักษณะธุรกิจนั้นให้บริการโครงข่ายนะโทรคมนาคมประเภทใยแก้วนำแสงนะบริการติดตั้งโครงข่ายโทรคมนาคมและให้เช่าและให้บริการให้เช่าพื้นที่ Data Center นะครับตรงจุดนี้นั่นคือตัวของ ไอเทล นะครับเรียกว่าย้ายบ้านนะจากบ้านหลังเล็กๆนะไปสู่บ้านหลังใหญ่นะครับส่วนหลักทรัพย์ที่สองนั่นคือบริษัทพลาสติกและหีบห่อไทยจำกัดมหาชนหรือว่า ที แพ็ค หรือว่า ที พี เอ ซี ในลักษณะธุรกิจในการออกแบบและผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกโครงรูปนะก็ถือว่าเป็นจากบ้านเล็กไปสู่บ้านใหญ่นะถือเป็นความก้าวหน้านะเป็นวิวัฒนาการของกิจการนะเรียกว่าถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันดูที่ว่าวันจันทร์นะครับว่าเกมหุ้นเขาจะยังมีความแบบว่าตอบรับข่าวดีแบบว่าแบบว่าแหมขึ้นบ้านใหม่หรือไม่ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น อินไซต์ ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม